น่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่ในเดือนมีนาคมในเดือนนี้นะครับไม่มีวันหยุดเลยนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันนะครับที่ผมจะมาแชร์น้ำหอมสำหรับคนทำงานนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษาที่คุณสามารถเอาไปฉีดได้ในทุกวันของคุณเองนะครับวันนี้ผมมีทั้งหมด 12 กลิ่นด้วยกันเลยนะครับที่จะมาแชร์ให้กับทุกคนได้ดูกันนะครับ สวัสดีครับผม Jamesitth นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับก็เป็นคลิปพิเศษแล้วกันเนาะเพราะว่าที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ทำรีวิวน้ำหอมไปซะส่วนใหญ่เลยนะครับไปซะเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ความที่ในเดือนนี้เนี่ยมันแทบจะไม่มีวันให้เราได้หยุดพักกันเลยนะครับยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์ที่ส่วนใหญ่ก็อาจจะหยุดบ้างไม่หยุดบ้างนะครับก็แล้วแต่ละกันเนาะแต่ว่าในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะที่ผมจะได้มาแชร์น้ำหอมสำหรับคนทำงานนะครับหรือว่านิสิตนักศึกษาเองก็ตามนะครับหรือว่านักเรียนเองก็ตามมัธยมปลายที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการน้ำหอมและอยากจะใช้น้ำหอมที่มันสามารถใช้งานได้ง่ายใช้งานได้ทุกวันนะครับและในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะขอเรียงตามลำดับความเข้มข้นของกลิ่นแล้วกันเนาะผมจะเริ่มจากกลิ่นที่มีความใช้งานง่ายๆนะครับใช้งานได้ทุกวันนะครับใช้งานได้หลากหลายวาระโอกาสหลากหลายสถานการณ์ไม่ใช่แค่การที่คุณจะฉีดไปทำงานในห้องแอร์อย่างเดียวแต่มันอาจจะเหมาะกับการฉีดไปทำงานกลางแจ้งด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอไล่จากกลิ่นที่มีความสดชื่นมากๆไปจนถึงที่มีความเข้มข้นไปจนถึงที่มีความแบบ intense ใช้งานยากๆขึ้นมาหน่อยเนี่ยก็จะมีในคลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราเปิดด้วยน้ำหอมของ Alexandria กันเลยแล้วกันนะครับซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมเคยมีอยู่ในคอลเลคชันนะครับแต่ก็ปล่อยไปสักพักแล้วเหมือนกันครับแต่ผมยังเก็บหลอดแบ่งของเขาไว้อยู่เยอะพอสมควรครับกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายมากๆแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันให้ความสดชื่นแต่ช่วง base ก็ให้ความสะอาดโปร่งๆให้ความใช้งานง่ายๆใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์มากๆและกลิ่นนี้ติดทนมากๆบนผิวผมด้วยนะครับ Alexandria Oasis Water นะครับช่วงต้นเราจะได้กลิ่นของความเป็นมะกรูดความเป็นมะนาวนะที่มันซ่ามากๆนะครับเพียงแต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆนะครับกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความสะอาดมากขึ้นนะครับเราจะได้กลิ่นของความเป็น woody เราจะได้กลิ่นของความเป็น musky ที่มันทำให้กลิ่นนี้มีความใช้งานง่ายมากขึ้นแล้วก็ผมว่าฉีดทำงานในห้องแอร์ก็ตามหรือว่าฉีดทำงานนอกสถานที่ฉีดทำงานกลางแจ้งที่มันอากาศช่วงนี้มันค่อนข้างจะร้อนนะครับผมว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับและในเรื่อง performance ของเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะคิดว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ติดไม่ทนใช่ไหมแต่บนผิวผมเนี่ยเท่าที่ผมได้ใช้มาครับมันติดทนผิวผมได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ช่วงหลังอาจจะกระจายตัวแผ่วๆนะเพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันก็ยังจะทำให้เราได้กลิ่นอยู่ตลอดเวลาจนถึงช่วง base ถ้าคุณฉีดช่วงเช้านะครับกลิ่นนี้มันจะได้กลิ่นจนถึงช่วงเย็นแน่นอนเพียงแต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเบาๆแล้วนะครับแต่มันก็จะติดผิวของคุณได้จนตลอดทั้งวันเลยนะครับถ้าใครต้องการน้ำหอมสดชื่นมากๆครับต้องการน้ำหอมที่ใช้งานง่ายๆมากๆตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยครับมาต่อที่น้ำหอมคนไทยกันบ้างนะครับซึ่งกลิ่นนี้ผมก็ได้รีวิวไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะครับจากแบรนด์ของ Mith นั่นเองนะครับ Silver Sparkle นะครับเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกว่ามันจะมีความซับซ้อนมากกว่า Alexandria Oasis Water นะครับ และดูมีความหรูหรามากกว่า ดูมีความทางการมากกว่า เพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้ากลิ่นเนี้ยคุณฉีดทำงานทุกๆวัน ในห้องแอร์ก็ตาม หรือว่ากลางแจ้งก็ตาม ผมว่ากลิ่นนี้ก็ทำได้ดีไม่แพ้กับ Oasis Water เลยนะครับ มันเหมือนจะมีความเข้มข้น มันเหมือนจะมีความแบบซับซ้อนขึ้นมาจากกลิ่นของ Alexandria Oasis Water นิดเดียวนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันสามารถสลับกันใช้ได้นะ ถ้าคุณทำงานในห้องแอร์ ถ้าคุณทำงานกลางแจ้งเนี่ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับ คุณอาจจะแต่งตัวแบบนี้ก็ได้ครับ หรือว่าแต่งตัวที่มันมีความหรูหราขึ้นมาหน่อยนะครับ ใส่สูททำงาน หรือว่าจะต้องไปพบลูกค้า จะต้องไปเข้าที่ประชุมเนี่ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับ กลิ่นต่อมานะครับ กลิ่นนี้ก็inspire มาจากบ้านของ Dior Homme นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น batch เก่านะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับยังคงความเป็น original ของ Dior Homme ได้ดีอยู่มากๆนะครับ ยังมีกลิ่นไอริสที่ผมว่ามีความหอมมีความละมุนมากๆนะครับ Rasasi Truly ครับ ตัวนี้เนี่ยเขาอาจจะเป็นลายที่ไม่ได้แพงมากนะครับในบ้านของ Rasasi นะ แต่ผมว่าคุณภาพกลิ่นของเขาเนี่ยก็ยังทำได้ดีอยู่มากๆเลยนะครับ กลิ่นมันค่อนข้างจะเหมือน Dior Homme มากๆ ถ้าใครชอบกลิ่นแนวแบบไอริสนะครับ แต่กลิ่นนี้ผมว่ามันจะมีความสดชื่นของ Dior Homme มากกว่านะครับ อาจจะไม่ได้มีความหรูหราเท่า Dior Homme เพียงแต่ว่าถ้าคุณต้องการน้ำหอมกลิ่นแนว Dior Homme แต่ใช้ง่ายกว่า แล้วก็ราคาเนี่ยถูกกว่าเยอะมากๆเลยนะครับ กลิ่นนี้ผมได้มาราคาไม่เกินพันครับ ไม่เกิน 1,000 บาท เพราะฉะนั้นราคาของเขาเนี่ยเหมือนคุณซื้อ Dior Homme ประมาณ 3-4 ขวดเลยก็ว่าได้นะครับน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับ ใช้งานได้หลากหลายโอกาสด้วยนะครับ แล้วก็ในห้องแอร์ผมว่าก็ทำได้ดีเช่นกันนะ เพียงแต่ว่าถ้ากลางแจ้งอย่างเงี้ยตัว Mith Silver Sparkle หรือว่า Alexandria Oasis Water ก็จะเหมาะมากกว่านะครับ ขยับมาที่ 2 กลิ่นนะครับ ซึ่ง 2 กลิ่นนี้เป็นแบรนด์พี่น้องเรานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ผมได้รีวิวไปในช่องหลาย ๆ คลิปแล้วแหละ แล้วก็ได้มีการ collaboration กับพี่แบงค์ครับ กับ 2 น้ำหอมกลิ่นนี้เหมือนกันนะครับ จากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum นั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยผมพกมาทั้งหมด 2 กลิ่นครับให้ทุกคนได้ดูกันเนาะ เดี๋ยวจะขอเริ่มจากกลิ่นที่เขามีความสดชื่นมากกว่าก่อนละกันครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่ใช้งานได้ดีมากๆในการทำงานเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่ากลิ่นแรกเนี่ยผมรู้สึกว่ามันอาจจะตอบโจทย์มากกว่า แล้วก็อาจจะเข้าถึงง่ายมากกว่านะครับ Souvenirs Parfum Morning Green Grass นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ผมก็ได้ทำคลิปรีวิวเดี่ยวๆไปแล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่ตัว i ด้านบนให้นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยผมว่ามันมีความพิเศษมากๆนะครับ ตรงที่ว่าช่วงหลังที่ผมได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มากขึ้นเนี่ย มันจะมีความสดชื่นแบบเขียวๆ แต่ว่ามันจะมีความสดชื่นที่แบบว่าเหมือนเราไปทิ้งตัวลงนอนอยู่บนสนามหญ้าหน้าบ้าน หรือว่าสนามหญ้าในสวนสาธารณะ หรือว่าสนามหญ้าในมหาวิทยาลัยประมาณนั้นเลยนะครับ มันจะมีความสดชื่นเขียวๆแบบนั้นที่ดีมากๆนะครับ แต่มันก็จะมีความซับซ้อนอยู่ในตัวของกลิ่นหญ้าๆกลิ่นดินๆตรงนี้ครับ กลิ่นใน Alexandria The Irish Gentleman หรือว่ากลิ่นของ Davidoff Cool Water ไม่มีนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ค่อนข้างจะ unique มากๆนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะคล้ายกับ Creed Green Irish Tweed มากน้อยขนาดไหนนะ แต่ถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความสดชื่น เป็นกลิ่นเขียวๆที่มีความผ่อนคลายด้วย และมีความดมสบายด้วย แต่กลิ่นของเขาก็ยังมีความหรูหราด้วยแล้วเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลย แล้วก็เป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่ใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นห้องแอร์ก็ตาม หรือจะเป็นกลางแจ้งเองก็ตามนะครับ และในเรื่องราคาของเขาเนี่ยผมว่ามันโอเคมากๆครับมาต่อที่กลิ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้อาจจะมีความ unique มากขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบนั่นเองนะครับ แต่ว่ากลิ่นกุหลาบจากแบรนด์ของ Souvenirs Parfum กลิ่นนี้ผมมองว่าใช้งานได้ดีมากๆในการทำงานเหมือนกันนะครับ Souvenirs Parfum Sym Rose นั่นเองนะครับ มันเป็นกลิ่นที่กุหลาบในช่วงต้นจะมีความ spicy นะครับ จะมีความเผ็ดๆหน่อยนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็จะได้กลิ่นของความเป็น floral ของความเป็น fruity แซมเข้ามาด้วยนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ผมยอมรับได้เลยว่าเป็นกลิ่นที่เหมาะกับคุณผู้หญิงมากกว่าคุณผู้ชายเนาะ ถ้าคุณผู้หญิงท่านไหนที่ต้องการน้ำหอมสบายๆใช้งานง่ายๆในชีวิตของการทำงานเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ก็โอเคมากๆเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณผู้ชายคนไหนที่ต้องการน้ำหอมกลิ่น rose กลิ่นกุหลาบ แต่ก็ใช้ง่ายเช่นกัน ผมว่ากลิ่นนี้ก็อาจจะเอียงไปทางคุณผู้หญิงเล็กน้อยเพียงแต่ว่าถ้าคุณผู้ชายอยากจะลองกลิ่นน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่มีความใช้งานง่ายมากๆ ไม่แพ้กันเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ก็โอเคมากๆเหมือนกันนะครับซึ่งอีกกลิ่นหนึ่งนะครับผมก็เตรียมมาให้สำหรับคุณผู้ชายนะครับที่ต้องการน้ำหอมกลิ่นกุหลาบสำหรับคนทำงานนะครับซึ่งผมก็เตรียมมาด้วยเช่นกันนะครับแต่ว่ามันจะอยู่ช่วงท้ายๆคลิปนะครับก็รอติดตามกลิ่นนั้นได้แล้วกันนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยในเรื่องของ performance ของเขาในเรื่องของการกระจายตัวของเขาไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับและเป็นกลิ่นกุหลาบของคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็ตามที่ใช้งานง่ายมากๆครับมาต่อกันที่กลิ่นที่ยังมีความสดชื่นกันอยู่นะครับแต่กลิ่นของเขาเนี่ยจะเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับจะเริ่มเป็นกลิ่นที่ใช้งานได้ยากมากขึ้นนะครับกลิ่นนี้จากบ้านของ Mancera นะครับ Soleil d'Italie นะครับวูบแรกที่ผมได้ดมน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับผมจับได้ถึงความคล้ายคลึงกับน้ำหอมตัวหนึ่งครับจากบ้านของ Tom Ford นะครับก็คือ Tom Ford Bois de Jour นะครับซึ่งผมไม่เคยลองกลิ่นนั้นนะแต่ผมมี Alexandria Stanley Beach อยู่นะครับซึ่งเขา inspire โดยตรงมาจากน้ำหอม Tom Ford กลิ่นนั้นเลยนะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยมันจะมีความสดชื่นมากกว่าจะมีความใช้งานง่ายมากกว่านะครับ Alexandria Stanley Beach หรือว่า Tom Ford Bois de Jour เนี่ยมันจะมีกลิ่นที่มีความเป็น aromatic มันจะมีกลิ่นที่ความเป็น fougère มีความเป็น barbershop ที่มากกว่า และก็จะมีกลิ่นสดชื่นแบบความ spicy นะครับ มันจะมีความ creamy แล้วก็จะมีความสดชื่นมากกว่า และเราจะรู้สึกถึงความเป็น citrus ที่ชัดเจนมากกว่านะครับ ผมเลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันมีความซับซ้อนด้วย และมีความหรูหราด้วย ผมก็เลยรู้สึกว่ากลิ่นนี้มันสามารถฉีดใช้ทำงานได้ หรือแม้กระทั่งฉีดไปออกงานกลางแจ้ง ฉีดไปทำงานข้างนอกเองก็ตาม ผมว่ากลิ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับและในเรื่องของการติดทนนานสำหรับบ้านของ Mancera คุณไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะติดไม่ทนบนผิวคุณ เพราะว่าเขาเป็น Eau de Parfum ด้วย และ Eau de Parfum ของเขาเนี่ยถือว่าเป็น concentration ในน้ำน้ำหอมของเขาเนี่ยถือว่าหนามากๆเลยนะครับ ถ้าฉีดบนเสื้อขาวบางกลิ่นเนี่ยมันอาจจะเป็นคราบที่เสื้อของคุณได้เลยนะครับ แต่ว่ากลิ่นนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าให้ safe เลยก็ฉีดข้างในเสื้อจะดีกว่านะครับ กลิ่นนี้ก็ถือว่าโอเค มากๆนะครับ กลิ่นต่อมานะครับ ซึ่งเป็นกลิ่นจากบ้านของ Bentley นะครับ กลิ่นนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับผมสักเท่าไหร่ แต่ผมก็รับรองได้เลยว่ากลิ่นนี้ถ้าใครที่ต้องการน้ำหอมที่มีความ spicy ที่มีความทางการและมีความสดชื่นด้วยใช้งานได้ทั้งกลางวัน อากาศในห้องแอร์หรือว่าอากาศในกลางแจ้งก็ตาม ผมมองว่ากลิ่นนี้ก็โอเคมากๆนะครับ Bentley Momentum Intense นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้ผมน่าจะเคยใช้แล้วก็เคยเอาไปอยู่ในคลิปของ Weekly Rotation EP ไหนสัก EP หนึ่งนะครับ ก็ไม่แน่ใจแล้วเหมือนกันนะครับ มันจะเป็นกลิ่นที่มีความสดชื่นด้วย แล้วก็มีความ spicy มากๆนะครับ ซึ่งความ spicy ตรงนี้ผมก็แอบนึกถึงน้ำหอมตระกูลพวก YSL L'Homme ที่เป็นตัว Original นะครับ หรือแม้กระทั่งกลิ่นแบบ YSL L'Homme Ultime ซึ่งเขาจะมีกลิ่นที่ add กุหลาบมาใช่ไหมแต่ผมจะไม่ค่อยชอบกลิ่นนั้นเหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มีความหรูหราแบบตระกูลพวก Prada ตระกูลพวก YSL อะไรพวกนี้ครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นของเขาเนี่ยกลิ่นของ Bentley กลิ่นเนี้ยมันจะมีความในเรื่องของราคาเนี่ยจะเข้าถึงง่ายมากกว่าเนาะราคาถูกมากกว่า แต่ว่าในเรื่องของกลิ่นเนี่ยผมว่าเขาก็ยังคงความหรูหรา ยังคงความเป็นแบรนด์รถยนต์ที่แบบทำได้ดีมากๆอะไรเงี้ยกลิ่นนี้ก็ยังมีอะไรแบบนั้นอยู่ในน้ำหอมกลิ่นนี้นะครับแต่ผมก็ยังรู้สึกว่ามันสามารถใช้ไปออกงานกลางแจ้ง ใช้ไปทำงานตอนที่อากาศร้อนๆได้เช่นกันนะครับ คุณสามารถแต่งตัวดีๆกับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้เลยครับ performance ต่างๆของเขาเนี่ยผมมองว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ก็ทำได้ดีเช่นกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้พูดถึงตัว YSL L'Homme ไปแล้วเนาะซึ่งเป็นตัว Original นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็ได้หยิบอีกตัวหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดูกันครับ ซึ่งเป็น Flankers ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยออกมาในปี 2020 เลยนะครับ YSL L'Homme Le Parfum นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยในช่วงของ 2019 2020 แล้วก็น่าจะถึง 2021 เนี่ยเขาจะทำน้ำหอม Flankers ต่อยอดออกมานะครับ ซึ่งเราก็จะได้ยินชื่อคำว่า Parfum Le Parfum เนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับในช่วงปีถึง 2 ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็มีชื่อคำว่าของ Le Parfum เหมือนกันนะครับ กลิ่นนี้มีความเป็น YSL L'Homme พอสมควรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ดมกลิ่นนั้นนานแล้วแหละ แต่ผมยังจำ feeling ของมันได้ดีอยู่นะครับ เพราะว่าผมก็ชอบกลิ่นนั้นเหมือนกัน เพียงแต่ว่ากลิ่นนั้นเนี่ยจะมีความสดชื่น จะมีความทางการ จะมีความหรูหรามากๆนะครับ ซึ่งกลิ่นเนี้ย L'Homme Le Parfum กลิ่นเนี้ยผมว่ามันมีความแบบเซ็กซี่มากกว่า มีความเป็นวัยรุ่นมากกว่า แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าประเจิดประเจ้อหรือไม่ได้เป็นกลิ่นที่ตะโกนจนเกินไป ถ้าคุณจะใช้ทำงาน ผมว่ากลิ่นนี้ก็ยังโอเคเหมือนกันนะครับ หรือว่า YSL L'Homme Ultime เนี่ยที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นของ YSL L'Homme ก็จริงเนี่ยมันยังมีความหรูหรา มันยังมีความเป็นทางการอยู่เพียงแต่ว่าเขา add กลิ่นของกุหลาบมา ซึ่งผมว่ามันไม่ค่อยกับกลิ่นของเขา มันไม่ค่อยคือกับกลิ่นของเขาสักเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ค่อยชอบนะครับ แต่ว่า YSL L'Homme Le Parfum กลิ่นเนี้ยผมว่ามันมีความ masculine น้อยลงมา ไม่ได้มีความหรูหราเท่ากับกลิ่นของ L'Homme ปกตินะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นเนี้ยมันมีความวัยรุ่นมากกว่า มันมีความ casual semi formal มากกว่า ไม่ได้มีความแบบ semi formal หรือว่า formal เท่ากับกลิ่นของ YSL L'Homme นะครับกลิ่นนี้ผมว่าใช้งานง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ไม่ได้เหมือนกับกลิ่นแบบว่า Bleu de Chanel หรือว่า Dior Sauvage เลยนะครับอย่างที่คนเขาพูดถึงกันเนี่ยว่าน้ำหอมกลิ่นเนี้ยมันจะมีความน่าเบื่อใช่ไหมมันจะมีความแบบว่าเป็นน้ำหอมที่แบบว่าคัดลอกจาก DNA กลิ่นที่มันมีความโด่งดังอะไรเงี้ยซึ่งผมว่ากลิ่นนี้ไม่ใช่แบบนั้นนะครับมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะเอกลักษณ์ แล้วก็ยังมีความใช้งานได้ง่ายอยู่ แล้วก็ในเรื่องของ performance ของเขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็น Le Parfum หรือว่าเป็น Parfum เองก็ตามเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ติดทนนานได้ดีมากๆ แล้วก็เป็นกลิ่นกลิ่นหนึ่งที่วัยรุ่นคุณสามารถใช้กลิ่นนี้ได้ง่ายมากๆเลยนะครับก็เราจะเริ่มขยับเข้าสู่กลิ่นของความ dark มากขึ้นนะครับเพราะเราเหลือ 4 กลิ่นสุดท้ายในคลิปวิดีโอนี้นะครับซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเป็นกลิ่นที่ผมก็ค่อนข้างจะคิดหนักนิดนึงว่าผมจะเอามาอยู่ในคลิปนี้หรือเปล่าในน้ำหอมคนทำงานคลิปนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ากลิ่นนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมแนว tobacco นะครับแต่ว่าเป็น tobacco ที่มีความ smooth มากๆ มีความใช้งานได้ง่ายมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ผมนึกถึงน้ำหอมตัวดังทั้งหมด 2 กลิ่นด้วยกันนะครับซึ่งเขาก็inspire มาจากน้ำหอมตัวดัง 2 กลิ่นนั้นนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ากลิ่นนี้มีความใช้งานง่ายมากๆเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขา inspire มาจากตัวไหน และมันจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับคนทำงานจริงหรือเปล่านะครับ Reyene Traditional Insurrection Wild II นะครับจากบ้านของ Reyene นั่นเองครับซึ่งถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับกลิ่นนี้เนี่ยมันมีความ smooth ของตัว tobacco มากๆนะครับไม่ได้เป็น tobacco ที่หยาบ ไม่ได้เป็น tobacco ที่แรง ไม่ได้เป็น tobacco ที่ดูแก่เลยนะเป็น tobacco ที่ดมง่ายมากๆนะครับเหมือนเป็นยาสูบเริ่มต้น และเป็นยาสูบสำหรับการฉีดไปทำงานได้ดีมากๆนะครับไม่ได้มีความแบบดูคุณเป็นคนสูบบุหรี่ หรือว่าไม่ได้ดูเป็นคนที่แบบว่าเกเรหรือแบบไม่ได้เป็นคนที่bad boy ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเขา inspire มาจากบ้านของ Xerjoff นะครับ Naxos นะครับแล้วก็ Mugler Amen Pure Havane นะครับซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบ 2 กลิ่นนั้นเท่าไหร่ เพราะว่ารู้สึกว่ากลิ่นของน้ำผึ้งของเขากลิ่นของ tobacco ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดมากๆนะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นเนี้ยเขาทำให้soft ลงมานะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากขึ้นมากๆเลยนะครับ อากาศร้อนอาจจะไม่เหมาะ แต่ผมรู้สึกได้เลยว่าถ้ากลิ่นเนี้ยคุณฉีดไปทำงาน หรือว่าถ้าคุณฉีดไปเรียนในช่วงกลางวันอะไรเงี้ยมันสามารถติดทนถึงช่วงเย็นแน่นอนครับแล้วก็ตัวกลิ่นของเขาเนี่ยถือว่าใช้งานได้ง่ายมากๆ ถ้าใครต้องการน้ำหอมกลิ่นยาสูบที่มีความใช้งานง่ายๆ ใช้ได้ทุกวัน ฉีดไปทำงานได้ ฉีดไปพบลูกค้าได้ ฉีดไปงานทางการในช่วงกลางวันได้ ผมว่ากลิ่นนี้โอเคมากๆครับ อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเตรียมน้ำหอมกลิ่นกุหลาบสำหรับคุณผู้ชายมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการน้ำหอมกลิ่นกุหลาบ แต่ว่ามีความ masculine และมีการใช้งานได้ง่ายมากๆสำหรับคนที่ต้องการจะฉีดน้ำหอมกลิ่นกุหลาบไปที่ทำงานนะครับ Cartier Declaration d'Un Soir นะครับช่วงต้นเนี่ยจะมีความเป็น citrus เบาๆนะซึ่งผมว่ากลิ่นเนี้ยมีทั้งความภูมิฐาน มีทั้งความมีเสน่ห์เป็นผู้ชายที่ดูหรูหรา เป็นผู้ชายที่ดูแต่งตัวดีๆ และใช้งานได้ง่ายมากๆในชีวิตของการทำงานนะครับ กลิ่นนี้ถ้าฉีดทำงานทุกๆวัน ผมว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะน่าเบื่อนะ เพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะเอาไปสลับใช้กับกลิ่นอื่นๆในวันนี้ได้เช่นกันนะครับแต่ว่าถ้าใครต้องการน้ำหอมกลิ่นกุหลาบที่ใช้ในชีวิตของการทำงานได้ดีมากๆเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้เป็นอีกกลิ่นหนึ่งที่เหมาะมากๆนะครับผมว่ามันแอบเซ็กซี่ในช่วง base เลยนะแล้วก็มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่กระจายตัวแรงขนาดนั้นนะครับเป็นกลิ่นที่ก็ค่อนข้างจะ safe พอสมควรนะครับแล้วก็กลิ่นนี้คุณไม่จำเป็นที่ต้องฉีดเยอะเลยนะครับฉีดแบบพอดีพอดีฉีดในอากาศเย็นๆไม่ใช่อากาศกลางแจ้งนะอากาศกลางแจ้งในน้ำหอมกลิ่นนี้ตัดออกไปได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าในอากาศปกตินะครับอากาศที่คุณอยู่ในห้องแอร์เย็นๆสบายๆคุณไปพบลูกค้า คุณไปเข้าที่ประชุมหรือว่าคุณทำงานปกติอย่างเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นกุหลาบอีกกลิ่นหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชายได้ลองมากๆนะครับแต่ว่ากลิ่นนี้เนี่ยคุณผู้หญิงก็ลองได้เช่นกันนะแต่ว่าอาจจะต้องเป็นคุณผู้หญิงที่แต่งตัวเท่ๆไปเลยเงี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะเช่นกันนะครับมาถึง 2 กลิ่นสุดท้ายนะที่ผมให้ความ intense ของเขาหรือว่าให้ความใช้งานยากของเขาเนี่ยมากที่สุดในคลิปโรนี้ก็ว่าได้นะครับจากบ้านของ Paris Corner นะครับซึ่งเป็นน้ำหอมอาหรับทั้งหมด 2 กลิ่นสุดท้ายในท้ายคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะขอเริ่มจากกลิ่นนี้เลยกันนะครับซึ่งกลิ่นนี้ผมมองว่ามีความใช้งานง่ายมากกว่ากลิ่นสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็จะเป็นกลิ่นแนวหนังนะครับเป็นกลิ่นแนวแบบเบตาดีนนะครับเป็นกลิ่นแนวแบบว่าให้เราได้กลิ่นเหมือนยาทาแผลประมาณนั้นเลยนะครับน้ำหอมกลิ่นนี้นะไม่รู้ว่าทุกคนจะ get ภาพของมันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ Paris Corner Ministry of Oud นะครับ Thailand Oud in Cairo นะครับชื่อของเขาเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะชอบมากๆนะครับแล้วก็กลิ่นนี้ผมได้ทำ First Impression แล้วก็ Unboxing ในช่องไปเรียบร้อยแล้วนะครับกลิ่นนี้ผมก็ยอมรับตรงๆนะว่าผมไม่ค่อยได้หยิบมาใช้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะมีความเป็นกลิ่นหนังแต่ว่ากลิ่นหนังของเขาเนี่ยมันค่อนข้างจะภูมิฐานมากๆนะครับผมว่าสูสีกับกลิ่นแบบTuscan Leather หรือว่าสูสีแบบว่ากลิ่นของ Alexandria Bitter Soft อะไรประมาณนั้นเลยนะครับเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมีความหรูหรามากๆมีความทางการมากๆไม่ใช่ชีวิตทำงานปกติที่คุณจะใช้น้ำหอมกลิ่นนี้แน่นอนครับมันอาจจะต้องเป็นวาระโอกาสที่มีความพิเศษนิดนึงนะครับหรือว่ามีความเป็นทางการขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยผมว่ากลิ่นนี้ก็โอเคมากๆนะครับและความเป็นเบตาดีนของเขาเนี่ยหรือว่าความเป็นผ้าพันแผลหรือว่าความเป็นยาทาแผลอะไรพวกนี้นะครับผมว่ามันก็ไม่ได้มาเยอะจนเกินไปนะถ้าคุณต้องการน้ำหอมกลิ่นหนังที่มีการแบบใช้งานง่ายมากๆแล้วก็เป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะ unique มากๆเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าชื่อของเขาเนี่ยมันอาจจะเป็นอูดที่มีความหนักแน่นใช่ไหมซึ่งตอนแรกผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าได้ลองจริงๆแล้วนะครับไม่ใช่แบบนั้นเลยนะครับมันมีความเป็นอูดที่ใช้งานง่ายอยู่แล้วก็กลิ่นหนังของเขาเนี่ยกลิ่นที่มันมีความเป็นยาทาแผลแบบเบตาดีนด้วยเลยเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นนี้ค่อนข้างจะ unique แต่ใช้งานง่ายมากๆนะครับมากันถึงน้ำหอมกลิ่นที่เข้มข้นที่ intense และเป็นทางการมากที่สุดในคลิปวิดีโอนี้ของเรากันดีกว่านะครับขอปิดท้ายด้วยกลิ่นนี้เลยนะครับซึ่งผมมองว่ากลิ่นนี้มันค่อนข้างจะมีความ intense นะครับผมก็พยายามจะคัดแล้วแหละว่า เราจะเอาน้ำหอมกลิ่นอะไรเข้ามาใส่ในคลิปวิดีโอนี้ดี แต่ว่าผมก็เลยสรุปว่าเราจะแบ่งเป็น category ละกันนะครับ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นน้ำหอมที่สดชื่นมากๆ ใช้งานกลางแจ้งได้ดีมากๆ แล้วก็ใช้งานในห้องแอร์ได้ดีมากๆเนาะ และช่วงกลางครับก็จะเริ่มเป็นกลิ่นที่ใช้งานง่ายอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ากลิ่นเขาเนี่ยจะมีความ intense มากขึ้น จะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับ อาจจะใช้งานได้ยากมากขึ้นในอากาศร้อนๆนะ แต่ว่าถ้าในอากาศที่เย็นๆ หรือว่าในวาระโอกาสที่มีความพิเศษขึ้นมาหน่อยเนี่ย ผมว่าเซตตรงกลางเนี่ยจะโอเคมากๆนะครับ แล้วก็ 2 กลิ่นสุดท้ายเนี่ยก็เป็น 2 กลิ่นสุดท้ายที่อาจจะใช้งานได้ยากในชีวิตการทำงานปกติ แต่ถ้าคุณต้องการน้ำหอมที่มีความเป็นทางการที่มีความ formal มีความหรูหรามากๆเนี่ยผมว่ากลิ่นที่แล้วกับกลิ่นนี้ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับ จากบ้านของ Paris Corner นะครับในลายของ Killer Oud นะครับ Death by Oud นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้นะครับ inspire มาจากบ้านของ Chopard ครับ Oud Malachi หรือว่า Oud Malachi นั่นเองนะครับ เป็นกลิ่นอูดที่ไม่ได้หนักนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นกลิ่น amber ที่ค่อนข้างจะชัดมากๆนะครับ ถ้าใครที่ดูจากสีน้ำของเขาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นสีน้ำแบบอัมพันเป็นสีน้ำแบบว่า แอบเป็นชาเย็นนิดนึงนะ แต่ว่าเป็นชาเย็นที่เข้มมากๆนะครับ ให้อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับ และกลิ่น amber ของเขาเนี่ยผมว่ามันปกคลุมน้ำหอมกลิ่นเนี้ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ผมให้ประมาณ 70% เลยนะครับ แล้วก็กลิ่นอูดของเขา กลิ่น patchouli ของเขา กลิ่น woody ของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนเติมเต็มให้น้ำหอมกลิ่นเนี้ยมีความซับซ้อนมากขึ้น มีความ depth มากขึ้น มีความ intense มากขึ้นนะครับ ผมมองว่ากลิ่นนี้ถ้าฉีดทำงานปกติอาจจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่ แต่มันอาจจะเป็นน้ำหอมกลิ่นที่อย่างที่บอกไปนะครับ ใช้งานได้ดีมากๆในวาระโอกาสที่มีความแบบพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับ หรือว่าคุณต้องแต่งตัวดีๆ ไปหาลูกค้าไปเข้าประชุม หรือว่าไปงานทางการในช่วงกลางวันเนี้ยผมมองว่ากลิ่นนี้ก็เหมาะมากๆเช่นกันนะครับ เป็นกลิ่นอูดกลิ่นหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าไม่ได้เข้าถึงยากขนาดนั้นนะ เมื่อลองมาเรื่อยๆนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครต้องการน้ำหอมที่มีความเป็น amber มีความเป็นอูดและยังมีความใช้งานง่ายอยู่ และยังมีกลิ่นที่แบบว่าหัดดม amber หัดดมอูดใหม่เนี่ยผมว่ากลิ่นนี้ก็โอเคมากๆเช่นกันนะครับ นี่ก็เป็น 12 น้ำหอมสำหรับคนทำงานที่ผมมาแชร์ในวันนี้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเองนะครับ แล้วก็เป็นน้ำหอมในคอลเลคชันของผมเองก็ตามนะครับ หรือว่ากลิ่นอื่นที่ผมยังไม่เคยลองเนาะ หรือว่ายังไม่เคยพูดถึงในช่องนะครับ ก็ได้หยิบมาทำในคอนเทนต์นี้เช่นกันนะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยละกันเนาะ ยิ่งเดือนแบบนี้นะครับ เราแทบจะไม่มีวันหยุดเลยนะครับ ถ้าใครมีน้ำหอมที่คุณใช้ทำงานในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่คุณค่อนข้างจะชอบเนี่ย หรือว่าเป็นกลิ่นที่คุณจะไม่ชอบเองก็ตามนะก็มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ หรือว่ามีกลิ่นไหนนะครับที่คุณอยากให้ผมลองนะครับที่มันสามารถใช้ไปทำงาน หรือว่าใช้ไปเรียนเองก็ตามนะครับ ใช้ไปทำงานกลางแจ้งเองก็ตามก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยเช่นกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญเลยนะครับก็คืออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ